ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับรายการไปกับมนุษย์ล้อผมอยู่ที่ไบเทคบางนาฮหนึ่งศูนย์หนึ่ง วันนี้ผมได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาที่งานมหกรรมอารยสถาปัตย์นะครับ Friendly Design นะครับเพื่อคนพิการทั้งมวลนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับก็จะมีการรวมตัวของผู้พิการหลายๆประเภทไม่ว่าจะเป็นพิการทางร่างกายทางการเคลื่อนไหวพิการทางด้านสายตาทุกประเภทนะครับก็จะมารวมกันที่นี่ นอกเหนือจากนั้นท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ผู้สูงวัย ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้ นะครับประเทศไทยของเราเข้าสู่ยุคสูงวัย วันนี้มีคนพิการจากจังหวัดปทุมธานีมาด้วย และผมได้ทราบข่าวว่าท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับนั่นก็คือ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊สหรือว่าพี่แจ๊สของ คนพิการในจังหวัดปทุมธานีก็จะมาร่วมงานในวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นที่ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ เดี๋ยว งานนั้นจะมีอะไรอย่างไรเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ได้มีโอกาสตามผมเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวจะตามเข้าไปดูด้านในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทางมีการออกบูธออกร้านกันเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับเดี๋ยวตามผมมาครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ
ผมไม่ได้
ตอนนี้ก็ อยู่หน้างานซึ่งจังหวัดต่างๆได้มีโอกาสมาคิกออฟนะครับตอนนี้
เดี๋ยวใครไปเชิญท่านผู้ว่าขอนแก่นมานะอยู่ในห้อง
นะครับ ก็ต้องถือ ในนามของ
วี พี ไปเชิญด่วนเลย
ผู้พิการจังหวัดปทุมธานีนะครับ
เชิญด่วนเลยครับผู้ว่าผู้ว่าขอนแก่นรออยู่ใน
ได้มารวมตัวกับผู้พิการที่มาจากหลายๆจังหวัดนะครับ
ผู้ว่าขอนแก่นเข้ามาตั้งแต่แปดโมงเพราะเครื่องลงไว
เพราะฉะนั้นกิจกรรมดีๆอย่างนี้
ไม่รู้จะไปไหนอีก
นะครับ งานมีถึงวันที่สิบสามนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอย่าลืมนะครับ
อ่านะครับขอทีมกล้องเราพร้อมนะความจริงที่เห็นอยู่ที่เป็นอยู่เนี่ยคือปัญหาสภาพแวดล้อมพิการ นี่นะครับเป็นต้นเหตุสำคัญทำให้เกิดปัญหา ความพิการและคนพิการไม่เฉพาะเมืองไทยนะครับทั่วโลกเลยดังนั้นวันนี้เนี่ยเรามารวมพลังกันแก้ปัญหาให้ตรงจุดคือแก้ปัญหาสภาพแวดล้อมพิการ คือสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ที่มีแต่บันไดไม่มีทางลาดที่เรียกว่าลืมคนไว้ข้างหลังเพียบเลยทั้งผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการแม้แต่สตรีมีครรภ์นะครับ เอาเจ้าอีกหน่อยอีกหน่อยครับอีกหน่อยครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักผมมาอยู่ในบูธของ นะครับเนี่ยอ๋ออ๋อ มาเดี๋ยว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 เราไปสอบถามกับน้องที่มาคอยบริการ เพราะว่าบูธนี้ครับบูธนี้บูธอะไรครับ
อ่าบูธ เอ็น อาร์ Auto Seat ครับ
ครับ
ก็
บูธเอ็นอาร์เป็น
ใช่ครับ
เครื่องอำนวยความสะดวกพูดเลยครับมีอะไรบ้างครับนี่
ครับผม ทำผลิตและติดตั้งเป็นเบาะวีลแชร์ผู้สูงอายุขึ้นลงในรถนะครับสำหรับ ใช้ครับผม นะครับวีลแชร์ตัวนี้ขึ้นแล้วลงได้เลย ก็พอถึงพอถึงพื้นนะครับ เราก็สามารถเข็นออกได้เลยครับ
อ่าน้องครับลองลองลอง
ครับผม เดี๋ยว ดูได้ฮะ
สาธิตให้ดูหน่อย
ขออนุญาตนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ก็สามารถมีรถวินแชร์ คันเดียวก็สามารถใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ขออนุญาตนะครับ
ระบบการทำงานใช้รีโมทคอนโทรลใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีทั้งแบบไร้สายแล้วก็มีสายที่ติดอยู่กับตัวรถนะครับ
ครับ ครับน้องครับผู้พิการสนใจเยอะน้องอธิบายเลยจะได้ ดูรายการจะได้มีโอกาสอุดหนุนนะ
ได้ครับ ก็คือตอนนี้นะครับของเราเนี่ย เราจะมีระบบที่สามารถยกขึ้นลงได้ก็คือใช้รีโมทคอนโทรลทั้งแบบมีสายและไร้สายนะฮะ ตัวนี้เราใช้รถ โตโยต้า เซนต้านะครับ จะเป็นรถประตูสไลด์รุ่นเล็กสุดของ โตโยต้านะครับ พอสิ้นสุดการทำ
นี่ราคาเท่าไหร่ครับน้องราคา
ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ
เฉพาะตรงนี้นะ
ใช่ครับ เราจะได้ตัวชุดวีลแชร์แล้วก็กลไกยกไปพร้อม
อ๋อ อ๋อ ใหญ่ คันใหญ่พ่อผมไซส์ใหญ่น้องสวัสดีครับ อ่าอันนี้เป็นรถ โอ้รถขนาดใหญ่หน่อยนะ
ถูกต้องครับเป็นรถตู้ครับ
ครับผม ครับอ่าวิธีการใช้งานยังไงครับน้องครับ
วิธีการใช้งานก็คล้ายๆกับรถ เซนต้าเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ
หลักการเดียวกันเลยครับพี่
ราคาต่างกันไหมครับ
ราคาก็ต่างกันนิดหน่อยฮะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
นี่จะต้นที่สองแสนกับหนึ่งหมื่นบาทครับพี่
สองแสนหนึ่งหมื่นบาท
เพราะว่าเก้าอี้มันจะไซส์ใหญ่ขึ้น
ครับแล้วเรา
ครับ อ่าตัวนี้ ตัวนี้เราลองใช้รีโมทที่เป็นสายดูบ้างนะฮะ
ครับ
วิธีการเหมือนกันคือปุ่มค้างไว้อย่างเดียวเลย กด นะครับ เดี๋ยวก็จะยกขึ้นไป อ่า อ่าเนี่ย อันนี้โชว์ให้ดูว่า
ครับ
ถ้ามันเข็นไม่เข้าล็อกอะฮะ มันก็จะไม่ยกขึ้นเลย
ครับ
อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยของเรานะฮะ
อ๋อ
เช็คให้ดูก่อน อันนี้คือไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเข็นไม่เข้าล็อกอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้เลย
คือใช้เป็นรถตู้ขนาดใหญ่ก็ได้ได้ใช่ไหมครับขนาดไหนก็ได้แล้วก็มาเอาชุดชุดของเราเนี่ยเข้าไป
ได้เลยครับพี่ ถูกต้องครับ ติดได้ทุกรุ่นครับ
อ่า แล้วทางทางทางร้านติดตั้งให้หรือว่าจะเป็นเองครับ
คือมีทั้งสองรูปแบบครับพี่
อ๋อ
สะดวกแบบไหนแจ้งได้เลย เรามีบริการติดตั้งถึงบ้านทั่วประเทศเลย
และอ่าบริษัทติดต่อได้ที่ไหนครับ
ครับ ติดต่อได้ที่อ่าโชว์รูมผมอะตั้งอยู่ที่เส้นเลียบทางด่วนกาญจนาภิเษกพี่
ครับ
อ่าอยู่ตรงบางขุนเทียนชายทะเลครับ
อ๋อ
อ่าตรงท่าข้ามพระรามสองนะฮะ
โอเค ครับผม
คือถ้าสะดวกไปดูสินค้าที่โชว์รูมได้เลย
มีมีเลยใช่ไหมครับ
มีให้ดูเลยครับผม
โอเค
หรือถ้าลูกค้าอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเงี้ยต้องการทดลองใช้งานจริงเนี่ย เรามีบริการขับไปให้ลองได้ถึงบ้านเลยเหมือนกัน
อันนี้สองแสนหนึ่งหมื่น
สองแสนหนึ่งหมื่นครับผม
หมื่นบาทได้ครบชุดเลยนะ
ได้ครบแบบนี้เลยครับพี่
ชุดอ่า
คือในชุดเขาเนี่ยเขาก็จะมี
รวมรวมรวมเบาะนี่ด้วยนะ
มีเบาะกับตัวไฮดรอลิกครับ
เออโอเคโอเค
ติดตั้งพร้อมใช้งานแบบนี้เลย เนี่ยฮะมันก็จะขึ้นไปนิ่มนวลแบบนี้เลยครับผม
ครับ
อ่า อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมมาก็เรียกบันไดไฟฟ้า
อ๋อ
สำหรับผู้สูงอายุที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้วีลแชร์เงี้ยครับ
ไม่ต้องใช้ก็มีนี่เนาะมีบันไดอ๋อ
ใช่เพราะว่ารถตู้พวกนี้ค่อนข้างจะสูง
อืมครับผม
พอสูงปุ๊บจะก้าวขึ้นรถลำบากนิดนึง
จะอันตรายเนาะก็เลยมีการให้โอเค
จะอันตรายใช่ครับ ก็มี step ตัวนี้มา
โอเค
ช่วยได้อีกขั้นหนึ่งครับผม
โอเคครับกราบขอบพระคุณมากครับน้องครับ
ครับยินดีครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับ อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้พิการที่พอที่จะมีกำลังทรัพย์เนี่ยน่าจะเอาไว้เพราะว่า อ่ามันสะดวกสบายมีรถวีลแชร์อ่าแค่คันเดียวก็สามารถไปไหนได้เดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะพาไปพบกับ ผู้หญิงเก่งหรือว่าผู้หญิงแกร่งคนหนึ่ง เป็นชาวจังหวัด อะไรเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูเพราะว่าท่าน ผู้ชมนั้นต้องการอยากที่จะเห็นคนพิการที่มีความสามารถในการดำเนินชีวิตในการประกอบวิชาชีพ ช่วยทั้งตัวเองและช่วยทั้งผู้อื่นเดี๋ยวติดตามผมไปพบกับเขาครับท่านผู้ชมครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมบอกเกริ่นตั้งแต่ทีแรกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็จะได้มีโอกาสมาพบกับผู้หญิงแกร่งในงานนะครับผมเคยอยู่ที่นี่นะครับซึ่งเป็นสถานที่คนพิการเนี่ยได้มีโอกาสฝากชีวิตไว้ได้เพราะว่าภายใน ศูนย์ที่พี่คนนี้อยู่เนี่ยครบวงจรเลยครับมีการปลูกการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเมลอนแล้วก็มะเดื่อและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนั้นมีบ่อตกปลาเรามารู้จักกันเลยครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
อ๋อดิฉันชื่อกุหลาบพูลกิจค่ะ
ครับ
ค่ะเอ่ออยู่สุพรรณบุรีอำเภอหนองยาไซค่ะเป็นสุ
อยู่ที่ไหนครับพี่ วันนี้มาร่วมงานนี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับพี่
อ๋อครั้งที่สี่แล้วค่ะ
เป็นทูตอารยสถาปัตย์ด้วยใช่ไหมครับ
เป็นทูตอารยสถาปัตย์ของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะค่ะ
ครับ ศูนย์ที่พี่อยู่นี่ชื่อศูนย์อะไรครับพี่พี่กุหลาบครับ
อ๋อเอ่อศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับ
ค่ะ หรือไม่งั้นก็สมาคมส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อเช้านี้พี่กุหลาบแกมีน้ำใจนะครับโดยการมอบเนี่ยฮะเมลอนเนี่ยให้กับท่านนายกอบจจังหวัดปทุมธานีท่านคำรณวิทย์ธูปกระจ่างซึ่งท่านคำรณวิทย์บอกผมว่ากุหลาบเนี่ยเหมือนน้องเลยเพราะว่าเคยไปร่วมงานที่มูลนิธิจงกล
ผลิต ใช่
ที่จังหวัดปทุมธานีท่านจำได้นะครับท่านฝากขอบคุณแล้วก็มีโอกาสจะพาคนพิการจังหวัดปทุมธานีไปดูงานที่ศูนย์ศูนย์อะไรนะครับพี่
ค่ะ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อำเภอหนองหญ้าไซ
อำเภอหนองยาไซค่ะ ยินดีเลยค่ะ
พี่กุหลาบครับที่ถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสนำคนพิการไปเนี่ยมีครบวงจรเลยใช่ไหมครับพี่
อ๋อ ศูนย์เราเนี่ยรองรับได้ร้อยกว่าคน มีครบวงจร
ครับ
มีที่นอน มีอาหาร มีเบรก เอ่อ แล้วก็มีห้องประชุมค่ะ มีลานทำกิจกรรมค่ะ
ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับพี่
ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชมงานในศูนย์
ครับ
เรื่องเกษตร
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงใช้เกษตรบำบัด เอ่อ ความพิการของคนพิการทุกประเภท
สองวันสามคืนนี้อยู่เลยใช่ไหมพี่
อยู่เลยค่ะ
กาจะเรียนรู้การปลูกเมลอนการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆการเลี้ยงปลา
ในการ ในการเลี้ยงเป็ด ในการเลี้ยงวัว
โอ้ใช่
ในการเลี้ยงปลาหมดเลย
ใช่ผมลืมไปครับท่านผู้ชมครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของพี่กุหลาบนั่นก็คือเป็ดมีเป็ดเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ
และนี่ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูนี่ผลิตภัณฑ์จากไข่เป็ดนะครับท่านใดถ้าติดตามรายการไปกับนุชล้อนะครับถ้าอยู่จังหวัดใกล้ๆหรือว่าจะอยู่จังหวัดไกลๆนะครับอยากจะไปเที่ยวเชิญเลยนะครับที่อำเภอหนองหญ้าไซก็จะอยู่หลังนะฮะศูนย์การเรียนรู้ของพี่กุหลาบจะอยู่หลังโรงเรียนหนองหญ้าไซวิทยาเข้าไปประมาณสองกิโลเมตรก็จะถึงถ้าท่านไปแล้วจะเกิดความประทับใจแน่นอนก็เชิญชวนนะครับไปอุดหนุนนะครับได้ข่าวว่าตอนนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของจังหวัดของอำเภอหนองหญ้าไซใช่ไหมครับศูนย์บี
ฝอยทอง ใช่ค่ะ เอ่อ ก็ เอ่อ รัฐมนตรีช่วย เอ่อ จัดหางานก็ไปเยี่ยมอะค่ะ แล้วก็ท่านผู้ว่ารองผู้ว่าก็ไปเยี่ยมก็ได้คำชมอะว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่สร้างศูนย์นี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนพิการจริงๆ
ครับ ครับ
เราสร้างด้วยใจจริงๆเราอยากจะช่วยรุ่นน้องๆที่ไม่เป็นเด็กกำพร้า
ครับ ครับ ครับ
แล้วไม่มีที่พักพิง อยากสร้างตรงนี้มาได้ช่วยเหลือคนพวกนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเควันนี้รายการไปกับนุชล้อนะครับได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่กุหลาบแล้วก็สัปดาห์หน้าผมจะพาไปที่ไหนนะครับก็ติดตามผมนะครับไปกับนุชล้อออกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาทุกวันเสาร์เลยนะครับท่านพิมพ์เข้าไปเลย เอส ซี ที วี นะครับพบกับรายการผมแน่นอนสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับพี่กุหลาบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับครับพี่ครับครับขอบคุณมากครับท่านครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณมากเลยนี่ผมมาเคลียร์พื้นที่แต่เช้าเลยเรียบร้อยครับโอ้สวยงามเลยดีขอบคุณท่านมากเลยครับ นี่ก็เลยพอดีมีคิวแทรกของกระทรวงทรัพย์ แต่พอดีท่านมาพอดีเดี๋ยวจะมีเปิดตัวยี่สิบจังหวัด โอ้นี่ท่านสูงมากเลยนะ
มนุษย์เริ่มช่วยเหลือกันนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ปกติเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ เมื่อไหร่เขาป่วยนะครับ เขาก็จะทิ้งกันเขาน่าจะไม่สามารถจะมีชีวิตรอดได้นะครับ มนุษย์เนี่ยเราก็เริ่มมีอารยธรรมต่างกับสัตว์ตรงที่เราช่วยเหลือกันนะครับ เป็นสังคมที่ มีความเป็นมิตรต่อกันช่วยเหลือกันนะครับ
อารยสถาปัตย์เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ โดยเฉพาะท่านรองปลัดนี่ เมื่อกี้ผมแอบถามอายุกับท่านผู้ว่าอายุ สี่สิบแปด เอง อนาคตอีกยาวไกล นั่นก็จะเป็นหลักประกันว่าสิ่งที่ท่านพูดเป็นนโยบายวันนี้เนี่ยก็จะยืนยั้งยืนยงอย่างน้อยอีก สิบสอง ปี หลายท่านมาบอกว่าทำไมเวทีเกะกะอาจารย์ก็อย่าเพิ่งเกะกะเพราะนี่เราจับตามกฎหมายเลยไง <laughs> จะได้ไม่ลืมว่าไปไหนต้องทำราวจับ แล้วก็มีทางลาดเป็นมาตรฐาน เพราะมีแต่บันไดแล้วก็ไปไม่ได้ไง
ครับผมเราบอกว่าเป็นการจำลองเลยนะครับ ความกว้างแล้วก็การจับราว อันนี้สามารถที่จะไปเขาเรียกว่าดีไซน์ที่จะใช้ในจังหวัดหรือว่าใช้ในอุทยานต่างๆ หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ได้นะครับผม
อุตรดิตถ์พิษณุโลกฉะเชิงเทราปทุมธานีนะครับท่านบิ๊กแจ๊สนะครับนายกอบจ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างครับนี่ฮะท่านนี่มาในทรงแบบมวยสูงยาวเข่าดีซ้ายปลายขวาสลบนี่ครับนี่บิ๊กแจ๊สใจถึงพึ่งได้โอ้โหเนี่ยวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มากันทั่วทั้งแผ่นดินนะครับเพื่อจะมาช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนท่านบิ๊กแจ๊สนี่เลยครับนี่ฮะเพราะท่านสูงกว่าใครเลยนะ นายกเทศมนตรีนายกอบจประธานหอการค้านะครับแล้วก็ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายขอเรียนเชิญนะครับ จังหวัดสุรินทร์มาแล้วนะครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ นะครับจังหวัดน่านนะครับจังหวัด สุของแผ่นดินไทยนะครับที่เราจะมาช่วยกันส่งเสริมขับเคลื่อนผลักดันวันหนึ่งวันนี้ทุกท่านกรุณาเสียสละเวลามีค่ามาแล้วเนี่ยก็มาช่วยกันบันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้เอาไว้ให้ลูกหลานได้ชมกันนะครับนี่นะบันทึกเอาไว้เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวบิ๊กแจ๊สเพิ่งมาครับบิ๊กแจ๊สครับวันนี้นี่รู้สึกว่ามากันแบบจัดเต็มปทุมธานีพร้อมขนาดไหนครับเรื่องการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนี่ครับ
คือตอนนี้ของเราเนี่ยเราพร้อมอยู่แล้วนะฮะคำว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยหลังจากที่เจอกันแล้วเราก็พร้อมวันนี้ถึงต้องมาเองเพื่อมาดูว่า ให้มาเก็บรายละเอียดเองว่ากลับไปเนี่ยเราจะพัฒนาอย่างไรนะครับแล้วเราตั้งใจว่าพี่น้องประชาชนคนพิการเนี่ยสามหมื่นคนในปทุมธานีเนี่ยต้องได้รับดูแลอย่างดีต่อจากนี้ไปนะครับแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียว นะครับผมได้ประสานกับประธานหอการค้าประธานอุตสาหกรรมประธานท่องเที่ยวโดยเฉพาะโรงงานในปทุมธานีเนี่ยมันมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่สองนิคมนะครับทั้งนิคมบางกะดีนิคมนวนครแล้วก็มีกลุ่มอุตสาหกรรมเพราะนั้นโรงงานเนี่ยจะเยอะเราถึงบอกว่าตามมาตราสามสิบห้าเนี่ยเราพยายามผลักดันให้เข้าไปทำงานนะดีกว่าให้เขามาบริจาคนะจะทำให้เป็นต้นแบบแล้วเร็ววันนี้ด้วยครับ
อ๋อนี่แหละครับบิ๊กแจ๊ส ตอนนี้สโลแกนคือใจถึงพึ่งได้ เมื่อก่อนนี่คือมีวันนี้เพราะพี่ให้นะผมจำได้ดังมากเลย วันนี้จะบอกมีวันนี้เพราะประชาชนให้แน่ ละเที่ยวเมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้